พ่อต้องได้ผลเสียงมาใหม่
ผลเสียงจริงเหรอ
จริง
ที่เขาบอกว่าจะทำเสียงอะไรก็ได้เหรอ
ใช่จริงพ่อเดี๋ยวกินให้ดูเลย
เฮ้ย หวีดได้ไหมเสียงนกหวีดได้ไหม
ได้
เฮ้ย
เกือบแล้ว
เจอเสียงย่าง เฮ้ย เจ๋งเลยนี่
ไม่ได้พ่อ พ่อจะไปไหน
นั่งเล่นหน้าบ้านจะตามมาทำไมเนี่ย ลมเย็นสบาย
โอ้ยสบายลงเย็นสบาย
โอ้ยเมื่อยจังเลย
โอ้ยเมื่อยจังเลย โอ้โห พ่อไปข้างบ้านเลยไปเก็บให้หน่อยสิพ่อ
เฮ้ยน่ากินจังเลย โอ้
ไม่ใช่พ่อ เก็บแขนเสื้อให้หน่อย อืม อร่อย อะ โอ้พ่อไม่ใช่ให้ถอดนาฬิกาให้ คราวนี้ให้กินแล้วพ่ออะ
ไม่เอาแล้วจ้าเอาอันใหม่ก็ได้ คุณหน่อยไปอร่อยแท้
ผมกินไม่หมด ครับถ่ายรูปผมกับรถให้หน่อยครับ
เรียบร้อยครับ
ครับ
ชอบไหมครับ
ถูกใจเลยครับ
ไปมาเล่นอะไรกับรถผมเนี่ยโอ้โหเนียนเลยนะ โอ้ไม่ได้เลย
เอาไป
โอ้
ทำไมนะ
น้อง หยิบน้ำให้หน่อยสิลูก เปิดมาให้ด้วยนะ
คุณรับ พ่อรับ
ฝีมือไม่ตกเลยนะเราเนี่ย
อยู่แล้วพ่อ
No, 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 no.
เฮ้ย เฮ้ย หา เฮ้ย ฮะ
ไปแล้วนะพ่อบ๊ายบาย
เฮ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ย โอ้ทัดพิเศษ